อย่างยิ่งที่ท่านในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปี 2557 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้นำท้องที่ทั้ง 16 หมู่บ้าน อสม.หมู่บ้านละ 5 ท่าน และนักเรียนจาก 6 โรงเรียนในพื้นที่ตำบลสองห้อง โรงเรียนละ 5 คน ซึ่งรวมแล้วมีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน 126 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างความตระหนักถึงความรุนแรงของการเกิดโรคไข้เลือดออก 2. เพื่อรณรงค์ในการกำจัดต้นตอของพาหะการเกิดโรคไข้เลือด
สาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านอสม.และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมนายพร้อม จันแดง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองห้อง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธาน เปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ประจำปี 2557 และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับทราบจากการ รายงานการจัดโครงการ ในวันนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ เป็นประโยชน์ต่อตำบลสองห้อง ทั้งอสม.ทั้งคณะครู พวกเรามีความคิด ที่ ในชุมชนในตำบลสองห้องของเรา เพราะ โรคทุกโรคนี่ ไม่ได้บอกเรามาก่อน เรา วันนี้เราถึงคิดว่า จะหาวิธีแก้และหาวิธีป้องกัน เราก็ได้เชิญ คุณหมอ จะเรียกคุณหมอ ท่านรองจากสาธารณสุขท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน หมอทางด้านยาต่างๆท่านก็จะได้มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ เราก็จะนำไป แก้ไป อะไรเราก็ ช่วยกันรักษาคือ ป้องกันยุงลายต่างๆ กะโหลกกะลาที่ อยู่ข้างบ้านที่อะไร ไม่จำเป็นต้องรออสม.เราต้อง ชาวบ้านของเราในชุมชนของเราต้องช่วยกันแก้ เราจึงได้กำหนดแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชุมชนในตำบลสองห้อง ก็วันนี้ก็เรา ก็ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณ
ท่านอสมท่านอสม ท่านผู้เข้า รับการอบรมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสนะครับ ได้มาร่วม ในการ อบรมนะครับของโครงการ รณรงค์ป้องกัน และควบคุมไข้เลือดออก ประจำปี 2557 นะครับ โดยต้องขอขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลสองห้องนะครับ ที่ได้เล็งเห็น ความสำคัญนะครับ ของพี่น้องในชุมชนในตำบลสองห้องนะครับ ได้จัดการอบรม และได้จัดตั้งงบประมาณ ในการ รณรงค์ป้องกัน ไข้เลือดออกของพี่น้องชาวตำบลสองห้อง นะครับ ก็ถือว่า พี่น้องชาวตำบลสองห้อง ได้ตระหนักถึงความตระหนัก
ทำไม ไม่ใช่มาประชุม สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร ชาติของใคร โอ้เยี่ยมเยี่ยม ครับก็เรียนท่านนายกนะครับท่านกำนันนะครับท่านคณะครูอาจารย์ท่านผู้นำชุมชนนะครับพี่น้องอสมน้องๆนักเรียนนะครับที่ รักทุกคนนะครับ นะครับก็นโยบายบอกว่าให้เปลี่ยนยี่ห้อ ยุงเปลี่ยนตัวยา นะครับในการที่จะมากำจัด ไม่งั้นก็เอาไม่อยู่หรอกครับนะครับ ในส่วนของ ผมที่ได้รับมอบหมายให้มาคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สถานการณ์ไข้เลือดออกนะครับว่า พื้นที่ของเราอำเภอเมืองของเราตอนนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็แนวทางที่จะป้องกัน นะครับควบคุม โรคในระดับพื้นที่ผมว่าสองห้องนี้มีอะไรดีๆเยอะๆนะครับ เท่าที่ผมได้สัมผัสมานะครับในทุกตำบลในอำเภอเมืองผมว่าสองห้องนี้ เจ๋ง นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอสมที่เข้มแข็งนะครับในการ ให้ความร่วมมือในการควบคุมป้องกันในพื้นที่เป็นอย่างดีแล้วก็ท่านผู้นำที่เข้มแข็งนะครับท่านนายก ท่านกำนัน 2550 2550 ครับลักษณะการระบาดของไข้เลือดออกเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะ ปีเว้นปี นะครับปีเว้นปีท่านจะเห็น สังเกตเห็นว่า ในปี 4445 มันจะสูงใช่ไหมครับ มันจะสูงมีการระบาดที่สูงสุดโดยผู้ป่วยขึ้นมาสูงสุดใน วัน ช่วงเดือนมิถุนายนนี่210 ราย เดือนเดียวนะครับทั้งอำเภอ นะครับ แล้วปี 46 47 มันก็จะลง นะครับมันก็จะลง ลักษณะการระบาดจะเป็นลักษณะนี้ที่มันลงเพราะอะไรทราบไหมครับ มันป่วยกันหมดแล้ว <laughs> มันป่วยกันหมดแล้วใช่ไหม แล้วไข้เลือดออกมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ไทป์4ชนิดเชื้อของมันนะครับ มีทั้งหมด4ชนิดปีนี้มันระบาดไทป์ที่1มันเป็นกันทั้งหมู่บ้านแล้ว นะครับ แล้วการ หนึ่งรายก็ถือว่าหนึ่งรายก็ถือว่าให้นะครับเพราะฉะนั้น ในปี56ปี56นี่ก็ถือว่ามีผู้ป่วยเยอะนะครับ สูงสุดในเดือนกรกฎาคม147ราย นะครับแล้วก็ปี57ตอนนี้อยู่ในช่วงพฤษภาคม พีคสูงสุดของการระบาดเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณกรกฎาสิงหา ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พฤษภานี่แหละไปพานี่แหละบ้านเรา นะครับ เพราะฉะนั้นใน มาตรการ037 1ถ้าหากว่าปัญหาเครื่องพ่นไม่มีท่านจะต้อง ใช้อะไรครับสเปรย์ ตอนนี้ต้องถามท่านนายกว่าสเปรย์ไว้พร้อมไหมสต็อกมีอยู่เท่าไหร่ นะครับอันนี้จะต้องซื้อมาสต็อกไว้เลย นะครับอย่างน้อยเมื่อบ้านคนป่วยที่บ้านคนป่วยหลังจากได้รับงานรายงานมาปั๊บนี่ต้องไปพ่นที่บ้านคนป่วยก่อน ถ้าเครื่องใหญ่ยังใช้ไม่ได้ก็เอาสเปรย์ไปฉีดพ่นก่อนแล้วเอาทรายเดือดไปหยอด ความทำลายลูกน้ำให้ เรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วก็ประชาคมประชุมกันแล้วก็ดำเนินการตาม3037นะครับ